หลังจากทำการบ้านจากชุด 22 23 ไล่มาตามลำดับนะครับ ผมก็จะมาเจอชุดนี้ ตามหน้าจอนะครับสำหรับตัวผมเองก็คือการลองแบบนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าจะเปลี่ยนชีวิตของผมให้ดียิ่งขึ้นได้ แต่สำหรับญาติที่ลองทำการบ้านมาตามลำดับนะครับแล้วมาลอง6ข้อ ตามหน้าจอนี้ ท่านจะรู้อะไรดีๆได้เองผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับอย่างเช่น หมายเลขหนึ่งเนี่ยคนเราทำอะไรได้หลายอย่างเลยแต่การที่ผม เตือนตนเองนะครับบ่อยๆว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเจริญสิ่งที่ดีจริงๆกำลังจะฝึกการเดินให้ดีเรากำลังเจริญสติในลมหายใจให้ดี เรากำลังจะเจริญการเป็นคนดีเป็นคนที่มีความเมตตามีความเอ็นดูการที่ตอนนี้แหละเรากำลังจะฝึกนิสัยการให้อภัยการอโหสิกรรมประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่คือข้อ1ข้อที่2ครับพ้นทาสเป็นนายในชีวิตจริงครับเรามีห้วงเวลาที่ เราเองเนี่ย อาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีหรือเราเป็นทาสเป็นทาสความขี้เกียจเป็นทาสความอยากเป็นทาสกามนะครับเราพ้นจากความเป็นทาสได้ไหมเป็นทาสการที่เรากำลังจะโกรธคนที่พูดแล้วเราควรโกรธแต่เราไม่โกรธนะครับพ้นจากความเป็นทาสแล้วเป็นนายก็คือการมีสติการดูการสั่งตัวดามเนี่ยก็คือกายใจของดาม ไปทำอะไรบางอย่างเช่น การที่เรากำลังกินข้าวเราอร่อยแล้วเรากินมุมมาม แต่การที่เราฉลาด สั่งปากของเราเนี่ยให้เคี้ยวนะครับไม่ไหลไปตามความรู้สึกต่างๆได้ง่ายสั่งตนเองนะครับต่อไปข้อ3ครับ ไม่ยึดด้วยจิตว่างนะครับก็คือการที่เรา บางครั้งเนี่ยเราเจออะไรบางอย่างซึ่งมันหนักนะครับ เราอาจจะเจอคำด่าซึ่ง เขาเรียกว่าหยามหมิ่นเกียรติของเรามาก ยกตัวอย่างครับบางอย่างเราต้องไม่ยึด เป็นลักษณะของไม่มีฉันไร้ตัวตนไปเลยแล้วทำงานเดินใช้ชีวิตด้วยจิตว่าง นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับจากนั้นครับ ข้อที่4นี่จะตีให้แตก เป็นลักษณะที่ใครดูฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามาก็จะรู้นะครับก็คือชีวิตของคนเราเนี่ย เราทำอะไรได้หลายอย่างแต่ถ้าเรารู้ว่า อย่างเช่นคนที่จะหาเงินให้ได้จะทำยังไงล่ะฉันถึงจะกลายเป็นคนที่หาเงินได้ทำให้เงินงอกงามขึ้นมา ก็จะรู้ว่าทำยังไงล่ะเราถึงจะมีกิจการทำยังไงล่ะเราถึงจะมีทักษะ ทำยังไงล่ะเราถึงจะมีทีมที่ดีนะครับ วันแรกคำตอบที่เราได้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แต่การที่เราใส่ใจจ่ายเวลา ปรับแล้วปรับอีกในทุกๆวันนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็จะทำได้ถ้าเกิดว่าอยากเห็นภาพที่ชัดเจนก็คือมีบริษัทแห่งหนึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางฝั่งยุโรปเลยนะครับเขาอยากสร้างรถยนต์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก คันแรกที่มันออกมานะครับ มันวิ่งช้ากว่ารถที่วิ่งอยู่ในปัจจุบันอีกแต่เขาปรับแล้วปรับอีกด้วยทีมงานที่มีคุณภาพจนวิ่งเร็วที่สุดนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งที่มันสำคัญ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆที่เรารู้ว่ามัน ใจเราตอบว่ามันใช่ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้มันจำเป็นจริงๆนะครับมันสำคัญมากๆนะครับนั่นแหละครับที่เราจะไปใช้อิทธิบาท4แล้วก็จะตีให้แตกแต่ซ้อมได้ครับฝึกได้นะครับ วันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่เจอคำตอบที่ใช่ของชีวิตแต่เรารู้ว่า เราทำการบ้านแล้วอ่ะสิ่งนี้แหละดีที่สุดที่เรานึกออกก็ซ้อมการตีให้แตก ซ้อมอิทธิบาท4ซ้อมวิมังสาได้นะครับจากนั้นครับข้อ5นี่คือโอกาสอันดีที่จะแปลว่าอะไรครับแปลว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่สมควรทำ มันคืออะไร หรือ อย่างที่ผมทำวิดีโอนี้นะครับบอกต่อวิดีโอหมายเลข22ไปทุกวันเนี่ยก็เผื่อจะเจอใครสักคนซึ่ง จะเดินเข้ามาบอกว่าไปลอง ทำการบ้านชุดต่างๆมาหลายชุดแล้ว อยากจะมาเริ่มต้นเริ่มคุยเพื่อที่จะไปสร้างกิจการกับตามเพื่อจะไปสร้างชุมชนเพื่อที่จะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างเงินกับตามนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ อยากจะเจอนะครับผมก็จะถือว่านี่คือโอกาสอันดีที่จะ นี่คือโอกาสอันดีที่จะ ไม่ยึดติดพ้นจากการเป็นตัวตน นะครับไม่โกรธเขาแม้จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการยั่วให้เราโกรธนั่นแหละเขาต้องการสร้างความเคยชินที่ไม่ดีอย่างเช่นบางคนเนี่ย เขาถือว่าเขาเคยด่าเราได้เขาจะด่าเราได้ตลอดให้เรารู้สึกว่าเราก็เคยที่จะโดนเขาทำไม่ดีด้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สำหรับตัวผมเองใครจะมาสร้างความเคยยังไงเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันนะครับคุณจะพูดไม่ดีคุณจะยกตนข่มท่านก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณเลยนะครับแต่สำหรับตัวผมก็คือนี่คือโอกาสอันดีที่จะให้อภัยละเว้นอโหสิแล้วเป็นโอกาสอันดีที่จะไปเจริญสติปัญญาของเราไปเจริญอารมณ์อาการให้เหมาะสมอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง คนที่ไปทำการบ้านอย่างแท้จริงก็จะรู้ว่าสิ่งที่จะตีให้แตกคืออะไร จังหวะไหนที่ควรจะทำงานด้วยจิตว่างจังหวะไหนที่จะควรจะรู้ว่า เราต้องพ้นจากความเป็นทาสในสิ่งที่จะดึงเราไปสู่สิ่งที่มันต่ำนะ พาตัวเราไปเป็นทาสเป็นทาสอารมณ์เป็นทาสความรู้สึกแล้วฉลาดเป็นนายคืออะไรครับการฉลาดสร้างบรรยากาศสร้างอารมณ์ที่ดีนำทางชีวิตของเราเองแล้วท้ายสุดครับทั้งหมดครับ ชีวิตของเราเนี่ยจะจมไปอยู่ในสิ่งที่ทรงพลังมากๆก็คือกรรม กรรมก็คือชะตาวาสนา มันก็คือสันดานมันมาจากสันดานมันมาจากนิสัยมันมาจากความเคยชินแปลว่าอะไรครับการที่เราไปออกแบบวินัยกิจวัตรดีๆสร้างความเคยชินที่ดีนะครับเรารู้ว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังงงเพราะว่าเรางงมาทั้งชีวิตตัวผมนะเคยงงมาทั้งชีวิตอ่ะเลิกงงซะแล้วมาฟังวิดีโอหมายเลข24นี้บ่อยๆ เราก็ไปสร้างความเคยชินใหม่ๆจากอะไรครับจากการที่ ผมทำการบ้านฟังบ่อยๆแล้ว มาเขียนมานึกมาจดอะไรบางอย่างแล้ว ผมก็จะได้เครื่องมือสำหรับการเผชิญ ฉากกรรมตรงหน้าตัวเลือกตรงหน้านะครับแล้ว ฉากกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปเราสร้างสรรค์ได้ สร้างสรรค์ได้คืออะไรครับ ถ้าเราเลือกที่จะ อย่างผมเนี่ยเลือกที่จะบอกต่อวิดีโอหมายเลข22เผื่อเจอใครสักคนเราก็จะสร้าง หน่วยงานใหม่สร้างบริษัทใหม่สร้างญาติมิตรคู่รักที่จะจริงใจซึ้งใจถูกคอเข้าขา มันสร้างได้แต่ฉากกรรมของเราก็คืออาจจะมีคนมา พูดไม่ดีกับเราอาจจะมีคนมา ทำเหมือนกับเขาเคยทำได้มันเหมือนกับใครบางคนแบบ ชวนทะเลาะหรือทำไม่ดีเพราะว่าเขาเห็นว่าเราไม่สู้เขาก็จะพูดว่า คนนี้แหละในการที่เราจะ อวดเก่งนะครับหรือมันเหมือนกับ ถ้าสมมติว่าเราเป็นหัวหน้างาน ถ้าหัวหน้างานบางคน เจอลูกน้องลูกน้องก็จะกลัว แต่บางคนเนี่ยลูกน้องดูแลหัวหน้างานคนนี้ข่มได้แปลว่าอะไรครับเขาจะข่มโดยเฉพาะเวลาที่ไปเจอคน อื่นเขาก็จะมองว่าโอ้โหคนนี้นะฉันน่ะเก่งเพราะว่าฉัน พูดจาข่มหัวหน้าได้หรือข่มผู้ใหญ่ได้ เขาก็จะรู้สึกว่า ไอ้คนนี้แหละที่เขาจะเอาเป็นตัวเพื่อยกตัวเขาขึ้นในสังคมในหมู่คนด้วยการที่ เขาฉันสามารถพูดไม่ดี กับคนนี้ได้แปลว่าฉันเจ๋งอะไรประมาณนั้นนะครับก็มันก็จะมีคนลักษณะแบบนั้นซึ่งถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยก็จะอาจจะเจอคนแบบนั้นโผล่เข้ามาบ้างเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะไม่ระเบิดโทสะไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ใส่เขานะครับก็ ทั้งหมดเนี่ย มันคือ การที่เรานะครับเลือกได้ที่จะสร้าง ฉากกรรมดีๆมารองรับด้วยการจงใจมาร่วมกันแล้วคนที่จะจงใจมาร่วมกันได้ก็คือทำการบ้านมาตามลำดับ ตั้งแต่ชุดที่22 23จนมาถึงชุดที่24นี้รวมถึงชุดอื่นๆด้วยนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามั่นใจ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันใช่นะครับ สภาพสังคมนะครับสภาพโลกเก่าคนเรามีการแข่งขันกันมีการแย่งชิงมีการทำสงครามรูปแบบต่างๆมีการทำร้ายตนเองทำร้ายสิ่งแวดล้อมทำร้ายผู้อื่น แต่สังคมรูปแบบใหม่ก็คือการสร้างความเคยชินใหม่ ที่เราจะใส่ใจรักเอ็นดูตนเองนะครับ รักรู้สึกดีต่อกันสร้างพลังดีเกิดขึ้น กระจายคุณงามความดีเนี่ย ไปในสิ่งต่างๆรอบตัวเราเกิดอาหารที่ดีเกิดผลิตภัณฑ์ที่ดีเกิดเครื่องมือที่ดีซึ่งมันพัฒนาได้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาร่วมกับผมแต่ผมฝัน ผมคาดหวัง ว่า พวกเราที่ทำการบ้านมาจริงแล้วเนี่ย จะไปสร้าง ทีมที่ดี รูปแบบชีวิตที่ดีญาติมิตรคู่รักที่ดีร่วมกันได้นะครับแล้วเลิกก่อกรรมทำเข็น ด้วยการที่เขาเรียกอะไร ไม่ทันยั้งคิด ด้วยการที่เราติดอยู่ในนิสัย ความเคยชินสภาพกรรมแบบเก่าๆนะครับเราเป็นชีวิตแบบใดมันก็จะเป็นแบบนั้นประมาณนั้นแต่คนที่จงใจ สร้างความเคยชินใหม่ที่ดีมันคือการสร้างนิสัยใหม่ที่ดีการสร้างสันดานใหม่มันก็จะกลายเป็นชะตาวาสนาใหม่ และบุญกุศลมหาศาลเนี่ยที่เราเคยทำไว้อยู่แล้วมันก็จะมาสนองเรานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วมันง่ายกว่าก็คือการที่เรามาทำร่วมกัน ก็ ขอเป็น กำลังใจให้ทุกคนนะครับที่จะไปทำการบ้านแล้วมาเผชิญ ฉากกรรมตรงหน้าได้ดีแล้วมาสร้าง สิ่งใหม่ๆนะครับมาสร้าง ฉากชีวิตใหม่ๆมารองรับ การก้าวหน้า ไปตามสายธารชีวิตไปตามวัฏจักรชีวิต ของตัวเราเองของพวกเรานะครับก็ ลองนึกดูนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ